ช่อง Tam Jai To Day บทที่1165ความเก่งกาจของฉินห้าวเทียน ผู้อาวุโสได้ยินเช่นนั้นก็ยิ้มเยาะเย้ยอีกครั้งหนึ่ง ไม่รู้งั้นเหรอ พูดมาได้ว่าไม่รู้ ฉันขอพูดอีกครั้งหนึ่ง ถ้าไม่ส่งมอบหลินหยุนคนนั้นออกมาละก็ชีวิตคนตระกูลฉินพวกแกทุกคนก็ไม่มีความจำเป็นที่ต้องอยู่ต่อไปอีกแล้ว เมื่อได้ยินคำพูดของฝ่ายตรงข้ามแล้ว ผู้คนตระกูลฉินทุกคนรวมทั้งแขกที่มาร่วมพิธีส่วนใหญ่ต่างก็อ้าปากค้างกันไปตามๆกัน ฉินห้าวเทียนสีหน้าบึ้งตึงพูดอย่างเรียบเฉยว่าสหายในเมื่อเป็นถึงผู้อาวุโสใหญ่ของสำนักสุริยัน งั้นก็ควรจะคำนึงถึงหน้าตาและฐานะของสำนักสุริยันบ้างไม่ใช่เหรอ ตระกูลฉินเราไม่รู้จริงๆว่าหลินหยุนอยู่ที่ไหน ถ้าหากรู้แล้ว ก็จะแจ้งให้ท่านทราบก็แล้วกัน แต่ถ้าไม่รู้ ท่านก็จะเอาชีวิตตระกูลฉินพวกเราทั้งหมดไปแทน เกรงว่าคงไม่สมเหตุสมผลละมั้ง สำนักสุริยันอันธพาลถึงขั้นนี้แล้วเหรอ ในเวลานี้เอง ฉู่เทียนที่อยู่ข้างหลังผู้อาวุโสใหญ่ก็พูดขึ้นว่าคุณปู่ฉินครับท่านก็อย่าได้ดึงดันต่อไปอีกเลย ถ้าหากตระกูลฉินรู้ฐานะของหลินหยุนนั้นละก็ ท่านก็รีบพูดออกมาเถอะ อารมณ์ของผู้อาวุโสใหญ่ไม่ค่อยจะดีนะ ถ้าหากผู้อาวุโสใหญ่ลงมือละก็งั้นชีวิตคนตระกูลฉินก็คงรักษาไว้ไม่ได้จริงๆแล้ว ผมทราบว่าความสัมพันธ์ระหว่างหลินหยุนคนนั้นกับตระกูลฉินพวกคุณไม่ธรรมดาเลย ไม่เช่นนั้นละก็นาฉินคงไม่คิดจะยกชิงถงให้กับเจ้าหมอนั่นหรอก ดังนั้นเป็นไปไม่ได้ที่ตระกูลฉินจะไม่รู้ว่าหลินหยุนอยู่ที่ไหน คุณปู่ฉินครับเพื่อตัวท่านเองและเพื่อตระกูลฉินทั้งหมดท่านก็บอกที่อยู่ของหลินหยุนนั้นออกมาเถอะ เมื่อสิ้นเสียงของฉู่เทียนสายตาของคนตระกูลฉินทั้งหมดต่างก็มองไปที่ฉินเหมยทันที ไม่มีอย่างอื่นเพราะว่าที่หลินหยุนมาถึงเมืองมี่หยุน ที่มาถึงตระกูลฉินนั้นก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับใครทั้งสิ้น ยกเว้นแต่จะเกี่ยวข้องกับฉินเหมยคนเดียวเท่านั้น ความเป็นมาของหลินหยุนนอกจากฉินเหมยและฉินห้าวเทียนแล้วตระกูลฉินทุกคนรวมทั้งฉินชิงถงด้วยต่างก็ไม่รู้เรื่องเลย ในเวลานี้เอง ชายวัยกลางคนคนหนึ่งของตระกูลฉินมองไปยังฉินเหมยแล้วพูดด้วยเสียงเย็นชาว่าน้องเล็กหลินหยุนนั้นอยู่ที่ไหนกันแน่ ตอนนี้แกก็ยังไม่ยอมพูดออกมาอีกเหรอ เมื่อเห็นชายวัยกลางคนคนนี้พูดขึ้น คนตระกูลฉินที่เหลือต่างก็ทยอยกันเปิดปากพูดบ้าง ต่างก็กล่าวโทษตำหนิฉินเหมยขึ้นมา ฉินเหมย แกคิดจะทำอะไรกันแน่ ตั้งแต่หลินหยุนนั้นปรากฏตัวที่บ้านตระกูลฉินเรามา เขาก็ได้สร้างปัญหาเดือดร้อนให้กับพวกเราไม่น้อยเลยใช่ไหม หรือว่าแกยังลุ่มหลงงมงายไม่เลิกอีกเหรอ ยังมีอีกอย่าง แกบอกว่าหลินหยุนนั้นเป็นลูกของเพื่อนรักคนหนึ่งของแกแต่ว่าตั้งแต่เล็กจนโตแกก็อยู่แต่ในเมืองมี่หยุนไม่เคยออกไปที่อื่นเลยแล้วจะมีเพื่อนรักอะไรจากที่ไหนกัน ตอนนี้แกก็พูดมาสิว่าหลินหยุนนั้นเป็นลูกของเพื่อนรักคนไหนของแกกันแน่ ฉันว่าเจ้าเด็กนั่นไม่ใช่ลูกของเพื่อนรักอะไรของแกหรอก เพียงแต่แกใช้มาปกปิดอะไรไม่ให้คนอื่นรู้ใช่ไหม ฉินเหมย ตอนนี้ตระกูลฉินทั้งหมดก็มาถึงขั้นนี้แล้ว หรือว่าแกยังจะไปปกป้องเจ้าเด็กนั้นอีกเหรอ ในสายตาของแกตระกูลฉินทั้งหมดสำคัญหรือว่าหลินหยุนคนนั้นสำคัญกว่ากันแน่ เมื่อได้ยินคำพูดแต่ละคำแล้ว สีหน้าของฉินเหมยก็แลดูย่ำแย่อย่างมากทีเดียว ฉินชิงถงที่อยู่ข้างกายก็สะบัดแขนของเธอออกขมวดคิ้วแล้วหันหน้ากลับมาถามว่า แม่คะแม่รีบบอกมาสิ หลินหยุนคนนั้นเป็นใครกันแน่ ยังมีอีก ตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนกันแน่ แม่ก็พูดมาให้หมดเลยนะ แม่ส่งมอบหลินหยุนนั้นให้กับผู้อาวุโสใหญ่ของสำนักสุริยันคนนี้ไปตระกูลฉินพวกเราก็จะได้หมดเรื่องแล้วใช่ไหมล่ะ ทำไมแม่ถึงไม่ยอมพูดล่ะ หรือว่าแม่กับเจ้าหลินหยุนนั้นมีความสัมพันธ์ลับๆที่บอกใครไม่ได้อย่างนั้นเหรอ เพีย ฉินเหมยโกรธจัด ยกมือขึ้นแล้วตบหน้าฉินชิงถงอย่างแรงไปหนึ่งที มองดูลูกสาวที่อยู่แค่เอื้อมคนนี้ ในใจรู้สึกผิดหวังเหลือเกิน ฉินห้าวเทียนกวาดสายตาไปยังผู้คนตระกูลฉินทั้งหลายจากนั้นก็พูดด้วยเสียงเย็นชาว่าทุกคนหุบปากให้หมด พูดจบ ก็มองไปยังผู้อาวุโสใหญ่สำนักสุริยัน ท่านครับฉันก็ขอพูดอีกครั้งหนึ่ง ตระกูลฉินพวกเราไม่รู้ว่าหลินหยุนไปไหนแล้ว ถ้าหากท่านคิดจะลงมือแล้วก็งั้นคนแซ่ฉินก็จะรับไว้ก็แล้วกัน ผู้อาวุโสใหญ่ได้ยินแล้วก็พูดเยาะเย้ยทันทีว่าลำพังเจ้าบ้านตระกูลฉินเล็กๆแค่นี้ยังกล้ามาท้าทายฉันเหรอ ในเมื่อแกไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา งั้นฉันก็จะให้แกสมหวังก็แล้วกัน เมื่อสิ้นเสียงลง ผู้อาวุโสใหญ่ก็ระเบิดขึ้นมาทันที ติ่งเล็กสีดำขนาดเท่ากำปั้นก็หลุดออกจากมือไป ติ่งเล็กสีดำนั้นค่อยๆขยายตัวออกกลายเป็นติ่งยักษ์ย้ายใบหนึ่งลอยวงเวียนอยู่ท่ามกลางอากาศอย่างรวดเร็ว แทบจะปกคลุมตระกูลฉินทั้งหมดไว้ภายใน ในเวลาเดียวกันนี้เองก็เกิดสายฟ้าแลบสีดำผ่าลงมาเป็นสายๆฉินห้าวเทียนหน้าเปลี่ยนสีทันทีจากนั้นก็กระโดดลอยตัวขึ้นกลางอากาศชกหมัดที่น่าสะพรึงกลัวออกไปหนึ่งทีติ่งยักษ์ย้ายที่อยู่เหนือศีรษะก็ถูกกระแทกจนสั่นไหวแล้วเกิดเสียงระเบิดดังขึ้น แต่กลับไม่ได้รับผลกระทบอะไรมาก สายฟ้าสีดำก็ผ่านลงมาอย่างไม่หยุดหย่อน ร่างของฉินห้าวเทียนก็หลบหายวับไปมาเปลี่ยนที่อยู่ตลอดเวลา แต่ว่าทุกครั้งหลังจากที่เขาเปลี่ยนตำแหน่งนั้นก็จะมีสายฟ้าผ่าตามลงมาด้วยเสมอ พลังแรงของสายฟ้าสีดำก็ยิ่งมายิ่งรุนแรงมากขึ้น เสียงฟ้าผ่าลงมาแต่ละครั้งก็สั่นสะเทือนจนผู้คนทั้งหลายแตกตื่นตกใจไปหมด ฉินห้าวเทียนตะโกนขึ้นกลางอากาศ ยื่นมือออกไป ก็มีกระบี่ยาวสีเขียวด้ามหนึ่งลอยออกมาจากตึกหลังนั้น แล้วเข้ามาอยู่ในมือของเขา เมื่อกระบี่ด้ามยาวออกจากฝัก ทันใดนั้น อุณหภูมิทั่วทั้งฟ้าดินดูราวกับว่าต่ำลงอย่างมาก ได้ยินเสียงของฉินห้าวเทียนพูดว่าในเมื่อท่านบีบบังคับเช่นนี้งั้นฉันก็ไม่ยั้งมือแล้ว กระบี่กั้นจิต เมื่อสิ้นเสียงคำรามของฉินห้าวเทียนแล้วเขาก็ใช้นิ้วจิ้มลงตรงหว่างคิ้วของตัวเอง เลือดสดๆก็พุ่งไปยังตัวกระบี่ กระบี่ยาวสีดำก็เปล่งประกายแสงสว่างจ้า ฉินห้าวเทียนก็ใช้กระบี่แทงไปยังกลางอากาศที่ปกคลุมอยู่เหนือศีรษะของตัวเอง โป้ง ปังปังปัง คัดคัดคัด หลังจากเสียงระเบิดที่สถานฟ้าสะเทือนแผ่นดินนั้นผ่านไปแล้ว ช่องว่างกลางอากาศที่ถูกปกคลุมนั้นดูราวกับเกิดรอยแตกร้าวขึ้นมา จากนั้นก็แตกแยกออกจากกัน ส่วนติ่งยักษ์ย้ายสีดำก็ระเบิดพลังแรงอันน่าสะพรึงกลัวที่ไร้เทียมทานออกมา พลังแรงที่มองไม่เห็นก็ถูกปลดปล่อยออกมาทันที กระบี่ยาวสีดำก็ร่วงหล่นลงมา ฉินห้าวเทียนสีหน้าเปลี่ยนเป็นขาวซีดทันทีจากนั้นก็กระอักเลือดออกมา แล้วตกลงมาบนพื้น ในเวลาเดียวกันนี้เอง ติ่งยักษ์ย้ายนั้นก็หดตัวลงเท่ากับกำปั้นเหมือนเดิมแล้วกลับไปอยู่ในมือของผู้อาวุโสใหญ่อีกครั้ง ตั้งตั้งตั้ง ผู้อาวุโสใหญ่ถอยหลังไปหลายก้าวสีหน้าก็เปลี่ยนเป็นเดี๋ยวแดงเดี๋ยวขาว สายตาที่ลึกล้ำจ้องมองฉินห้าวเทียนอย่างไม่กระพริบตา สายตาเต็มไปด้วยความเหลือเชื่อ เมื่อเห็นฉากนี้แล้วผู้คนทั้งหลายต่างรู้สึกช็อกจนยืนตัวแข็งอยู่กับที่ ผู้อาวุโสใหญ่สำนักสุริยันเป็นสุดยอดฝีมืออย่างแน่นอน แต่ว่า ใครก็คิดไม่ถึง ฉินห้าวเทียนเป็นแค่ผู้นำของตระกูลระดับรองลงมาคนหนึ่งถึงกับแข็งแกร่งได้ถึงระดับนี้ ถึงแม้ว่าดูเหมือนผู้อาวุโสใหญ่ก็ยังได้เปรียบอยู่ก็จริง แต่ว่า พลังฝึกฝนของฉินห้าวเทียนก็แข็งแกร่งมากเกินไปเช่นกัน ค่อยๆลุกขึ้นยืน ฉินห้าวเทียนมองไปยังผู้อาวุโสใหญ่ยื่นมือออกไปกระบี่ยาวสีดำก็กลับเข้าไปอยู่ในมือของเขาอีกครั้งหนึ่ง ได้ยินเสียงที่เขาพูดอย่างเงียบๆว่า ท่านครับ ถึงแม้ว่าพลังฝึกฝนของท่านจะแข็งแกร่งก็ตาม แต่คิดจะมาข่มขู่ชีวิตของคนตระกูลฉินเราทั้งหมดก็ยังถือว่าไม่เพียงพอหรอก ฉันขอพูดเป็นครั้งสุดท้ายอีกครั้งหนึ่งที่อยู่ของหลินหยุนนั้นตระกูลฉินเราไม่ได้รู้อะไรเลย นี่คือสัตย์จริง หวังว่าท่านคงจะเชื่อ ช่อง Tam Jai To Day บทที่ 1166 แขกไม่ได้รับเชิญ ฉินห้าวเทียนพูดด้วยสีหน้าไร้ความรู้สึกว่าถ้าหากท่านยังคิดจะลงมืออีกแล้วก็ คนแซ่ฉินคนนี้ก็จะน้อมรับให้ถึงที่สุด ผู้อาวุโสใหญ่แห่งสำนักสุริยันก็หัวเราะเยาะขึ้นมา แต่ว่า ยังไม่ทันรอให้เขาเปิดปากพูดเลย ทันใดนั้น ก็มีกระแสกลิ่นอายที่รุนแรงหลายสายพุ่งเข้ามายังตระกูลฉินทางนี้อย่างรวดเร็ว ประกายแสงวับผ่านไป ซัวซัวซัว เงาร่างทั้งหมด5คนก็ปรากฏอยู่ตรงหน้าทุกคน มี3คนที่ยืนอยู่ด้วยกัน ที่เหลืออีก2คนก็ยืนอยู่ด้วยกัน แยกเป็นพลังอำนาจ2ฝ่าย หลังจากที่5คนนี้ปรากฏตัวขึ้นมา ทันใดนั้นทุกคนต่างก็ร้องด้วยเสียงตกใจอีกครั้งหนึ่ง ก็มีคนจำนวนไม่น้อยที่รู้จักแหล่งที่มาของพลังอำนาจทั้งสองนี้แล้ว รีบดูเร็วเป็นคนของสำนักวิหารผนึกวิญญาณ ถูกต้อง ชายวัยกลางคนที่รูปร่างผอมบางคนนั้น ก็คือชายไว้หนวดคนนั้นฉันเคยเห็นอยู่ในงานประมูลที่หอไปเต้า ใช่แล้วนั่นคือทูตวิญญาณที่4ของวิหารผนึกวิญญาณอูหุน ได้ข่าวว่าคราวที่แล้วหลังจากที่หลินหยุนได้สังหารชื่อซานแห่งสำนักสุริยันไปแล้ว แต่คนนี้กลับตกใจจนไม่กล้าลงมือกับหลินหยุนแล้วหนีเอาตัวรอดไป ตอนนี้กลับมานี่คงไปพาพวกมาช่วยด้วยแล้วล่ะ สองคนที่เดินนำหน้านั้นดูเหมือนจะเป็นทูตวิญญาณที่1และทูตวิญญาณที่2คิดไม่ถึงว่าทูตวิญญาณทั้ง4แห่งวิหารอีสาน คราวนี้ถึงกลับมาพร้อมกัน3คนเลย สองคนที่อยู่ข้างๆนั้นเป็นใครกัน ฉันรู้ คนที่รูปร่างสูงใหญ่บนหน้ามีรอยบาดแผลคนนั้นเป็นหัวหน้าโจรที่เขาเทียนอินชื่อว่าฝานฉิง แต่ว่าชายชราที่อยู่ตรงหน้าฝานฉิงคนนั้นก็ไม่รู้จักแล้ว ฝานฉิงคนนี้ไม่ไปเป็นหัวหน้าโจรที่เขาเทียนอิน จู่ๆมาตระกูลฉินได้ยังไง เมื่อเห็นคนทั้ง5คนนี้แล้ว สีหน้าของผู้คนตระกูลฉินทุกคนก็ยิ่งดูย่ำแย่ลงมากยิ่งขึ้น มีลางสังหรณ์ที่ไม่ดีเกิดขึ้นในใจของพวกเขา ชายชราที่มีหนวดผมขาวโพลนที่ยืนอยู่ข้างหน้าฝานฉิงคนนั้นก็พูดด้วยเสียงหนักแน่นขึ้นว่าใครคือหลินหยุน เมื่อได้ยินคำพูดของชายชราแล้วคนของวิหารวิญญาณทั้งสามต่างก็หัวเราะทันที มันช่างบังเอิญเสียจริงที่แท้ท่านเฒ่ายันก็มาหาคนที่ชื่อหลินหยุนนั้นเหมือนกันเหรอ พวกเราก็เหมือนกัน พูดพลาง สายตาของทูตวิญญาณคนที่หนึ่งก็มองไปยังฉินห้าวเทียน เจ้าบ้านฉิน ส่งมอบหลินหยุนออกมาดีกว่านะ สำนักสุริยันฝ่ายเดียวทำอะไรแกไม่ได้ก็จริง ถ้ารวมพวกเราไปด้วยแล้วจะฆ่าล้างตระกูลฉินแกทั้งหมดก็น่าจะเหลือเฟือแล้ว ก่อนหน้านั้น ความเคลื่อนไหวของการสู้รบระหว่างฉินห้าวเทียนและผู้อาวุโสใหญ่สำนักสุริยัน พวกเขาก็ได้รับรู้ทั้งหมดแล้ว พวกเขาเห็นว่าทั้งสองฝ่ายต่างก็หยุดต่อสู้กันแล้วจึงปรากฏตัวขึ้นมา เมื่อได้ยินคำพูดของทูตวิญญาณคนที่หนึ่งแล้ว สีหน้าของคนตระกูลฉินทุกคนต่างก็แลดูย่ำแย่มากเหลือเกิน ในใจของทุกคนเต็มไปด้วยความแตกตื่นตกใจและความหวาดกลัว คราวนี้จบแน่แล้ว ตระกูลฉินต้องจบแล้วจริงๆลำพังผู้อาวุโสใหญ่แห่งสำนักสุริยันคนเดียวเจ้าบ้านยังต้านทานไว้ได้อย่างยากลำบากเลย แต่ตอนนี้ยังมีวิหารผนึกวิญญาณแล้วก็หัวหน้าโจรเขาเทียนอินอีก ตระกูลฉินเรา คราวนี้คงจะเคราะห์ร้ายมากกว่าดีแล้ว ทุกอย่างนี้ก็เป็นเพราะหลินหยุนนั้นคนเดียว ถ้าหากไม่มีหลินหยุน ตระกูลฉินเราก็คงไม่ตกต่ำถึงเพียงนี้หรอก ถูกต้อง ทุกสิ่งทุกอย่างก็มาจากหลินหยุนทั้งนั้น ผู้คนตระกูลฉินทั้งหมดก็โกรธเคืองขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง มองไปยังฉินเหมยที่อยู่ข้างหน้าดวงตาลุกเป็นไฟแทบจะพ่นออกมา ต่อให้ฉินเหมยเป็นลูกสาวทายาทโดยตรงของเจ้าบ้านฉินห้าวเทียนพวกเขาก็ยังคงรู้สึกโกรธแค้นอย่างรุนแรง ผู้คนที่มุงดูอยู่รอบๆตอนนี้ต่างก็รู้สึกสถานใจเช่นกัน ไม่รู้ว่าฉินเหมยไปเอาเจ้าเด็กคนที่ชื่อหลินหยุนคนนั้นมาจากไหนทำให้มีศัตรูเกิดขึ้นมากมายครั้งแล้วครั้งเล่าเช่นนี้ ตอนนี้ ผู้อาวุโสใหญ่สำนักสุริยัน ทูตวิญญาณที่หนึ่งแห่งวิหารผนึกวิญญาณ ยังมีท่านเฒ่ายันที่ฝานฉิงพามาด้วย สายตาทุกคนต่างก็มองไปที่ฉินห้าวเทียน ผู้อาวุโสใหญ่สำนักสุริยันพูดว่าเจ้าบ้านฉินตอนนี้แกยังจะดื้อรั้นอีกต่อไปหรือ ก็ต้องยอมรับว่าพลังฝึกฝนของแกเหนือความคาดหมายของฉันก็จริง แต่ว่า ตอนนี้ไม่เพียงแต่ฉันคนเดียว ยังมีวิหารผนึกวิญญาณยังมีท่านเฒ่ายัน ต่างก็มุ่งมาเอาตัวคนจากตระกูลฉินแก ถ้าแกยังจะดื้อรั้นต่อไปอีกแล้วก็ งั้นก็ต้องรับผิดชอบผลที่ตามมาด้วย เมื่อสิ้นเสียงของเขาลงแล้ว ฝานฉิงที่อยู่ข้างหลังท่านเฒ่ายันก็ยื่นมือออกไปแล้วชี้หน้าฉินเหมยและซิงเฟยที่อยู่ข้างหลังฉินห้าวเทียนทันที แล้วพูดด้วยเสียงโมโหว่าอาจารย์วันนั้นนอกจากไอ้เด็กเปรตหลินหยุนคนนั้นแล้ว ก็ยังมีผู้หญิงสองคนนั้นด้วย พวกเธอทั้งสามคนอยู่ด้วยกัน ไอ้เด็กเปรตหลินหยุนนั้นลงมือฆ่าน้องรองน้องสามของฉัน แล้วทำลายเนื้อตัวของฉันจนแตกสลาย ยังโชคดีที่หนีเอาชีวิตรอดออกมาได้ อาจารย์ฆ่าผู้หญิงสองคนนั้นแก้แค้นให้ฉันก่อน ท่านเฒ่ายันได้ยินแล้วก็พยักหน้ามองไปยังฉินห้าวเทียนแล้วพูดว่าเจ้าบ้านฉินแกได้ยินแล้วยัง หญิงสาวสองคนของตระกูลฉินแกอยู่กับไอ้เด็กเปรตหลินหยุนนั้นฆ่าพี่น้องสองคนของลูกศิษย์ฉันไม่ว่า ยังทำลายเนื้อตัวของลูกศิษย์ฉันจนแตกสลายไปหมด ฉันก็จะไม่ให้แกลำบากใจ ส่งมอบหญิงสาวสองคนของตระกูลฉินมาให้ฉันแล้วก็บอกฉันมาว่าไอ้เด็กเปรตหลินหยุนนั้นอยู่ที่ไหนด้วย ยังไง ฉินห้าวเทียนตอนนี้สีหน้าเคร่งเครียดมากมองไปยังชายชราแล้วพูดว่า ท่านเฒ่ายันท่านก็นับได้ว่าเป็นผู้ใหญ่ที่มีหน้ามีตาในเขตพื้นที่ภาคอีสานทั้งหมดนี้ ตอนนี้ยอดฝีมือทั้งหลายจากสำนักสุริยันวิหารฝึกวิญญาณและท่านเฒ่ายันต่างก็มาถึงแล้ว ทุกคนต่างก็ต้องการฆ่าล้างตระกูลฉินเราตระกูลฉินเราก็ต้านรับไว้ไม่ไหวจริงๆแต่ว่าคำพูดที่คนแซ่ฉินเคยพูดไว้ก่อนหน้านั้นล้วนเป็นคำสัตย์จริงทั้งนั้น ตระกูลฉินเราไม่รู้ที่อยู่ของหลินหยุนนั้นจริงๆสำหรับเรื่องที่ต้องการหญิงสาวสองคนของตระกูลฉินเรานั้น ผู้อาวุโสยันรู้สึกว่าท่านจะตะกละตะกลามมากไปแล้วมั้ง ท่านเฒ่ายันได้ยินแล้วก็พูดเยาะเย้ยว่างั้นเหรอในเมื่อเจ้าบ้านฉินไม่ยอมให้งั้นฉันก็คงต้องลงมือเองแล้วล่ะ พูดพลาง ท่านเฒ่ายันก็ขยับแขนขึ้น ทันใดนั้น ก็มีผ้ายันสีดำลอยขึ้นมาแล้วปลดปล่อยประกายแสงสีดำออกมา แรงกดดันอันมหึมาก็ปกคลุมไปทั่วทันที ภายในลำแสงสีดำก็ยังมีลำแสงกระบี่ส่องประกายวาววับอย่างไม่หยุดหย่อน ลำแสงกระบี่แต่ละสายก็นำพาความเยือกเย็นบาดใจมาด้วย พร้อมกับรังสีอำมหิตที่รุนแรง เมื่อเห็นฉากนี้แล้วทุกคนต่างก็ตกใจจนหน้าถอดสีแสดงสีหน้าแตกตื่นหวาดกลัวอย่างมาก แม้แต่ผู้อาวุโสใหญ่ของสำนักสุริยัน และยังมีทูตวิญญาณที่อยู่ข้างๆต่างก็หน้าถอดสีเช่นกัน นี่ก็คือยันกระบี่ทองดำของท่านเฒ่ายันเหรอ พลังอันน่าสะพรึงกลัวช่างน่ากลัวเกินไปแล้ว ท่านเฒ่ายันในฐานะที่เป็นผู้ฝึกอิสระคนหนึ่ง สามารถมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วเขตพื้นที่ภาคอีสานทั้งหมดได้นับว่าแข็งแกร่งมากพอจริงๆ เพียงแต่ไม่รู้ว่าฝานฉิงกลายเป็นลูกศิษย์ของเขาไปได้ยังไง ดูเหมือนว่าฝานฉิงไม่ได้ฝึกวิชายันเลย อันนี้ก็ไม่รู้แล้ว คราวนี้เกรงว่าเจ้าบ้านฉินจะต้องแย่แล้วล่ะ สามารถต้านทานผู้อาวุโสใหญ่สำนักสุริยันได้แต่ว่าเมื่อเผชิญหน้ากับยอดฝีมือที่มีชื่อเสียงยาวนานอย่างเฒ่ายันคนนี้น่าจะต้านรับไว้ไม่ไหวแน่นอน ไม่เข้าใจจริงๆเลยว่าหลินหยุนนั้นเป็นใครกันแน่ จนถึงเวลานี้แล้วตระกูลฉินถึงกับยังไม่ยอมบอกที่อยู่ของเขาออกมาเลย สงสัยว่าไม่รู้จริงๆแล้วมั้ง ไม่เช่นนั้นแล้วไม่ว่าจะมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกันยังไง ก็ไม่มีทางที่จะเอาชีวิตของคนทั้งตระกูลไปปกปิดหรอก การชดใช้เช่นนี้มันมากเกินไปแล้ว ใครจะไปรู้ล่ะ ฉินห้าวเทียนถึงแม้ว่าจะหวาดกลัวแต่ก็ยังลงมือด้วยความเด็ดเดี่ยว กระบี่ยาวในมือก็หลุดออกจากมือไป ทันใดนั้นกระบี่ระเบิดเสียงร้องที่คมชัดออกมาทันที พิชิตมังกร หลังจากที่เขาตะคอกเสียงเบาแล้วกระบี่ด้ามยาวก็ตวัดไปมาจนทำให้เกิดเงาดาบนับหมื่นนับพันขึ้นท่ามกลางอากาศ แล้วพุ่งไปยังลำแสงสีดำที่ปลดปล่อยออกมาจากยันกระบี่ทองดำนั้น ชั่วพริบตาเดียว ราวกับมีกระบี่จำนวนนับไม่ถ้วนกำลังฟาดฟันกันอยู่เสียงกระทบของโลหะก็ดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่วสารทิศคะ ท่านเฒ่ายันขมวดคิ้วแล้วพูดเยาะเย้ยว่า ลูกไม้ตื้นๆทำลายให้หมด ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ